สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
แม่นั่นล่ะเขาคอยหมดแล้ว
มาถึงปุ๊บนะคะ ก็เอานะคะนี่แม่คำใสนะคะ
หรือว่าเขาเปลี่ยนเอาบอก
จักเจ้าแล้วแม่
เอาไปสีลงสีอ่ะคุณทมนี่
เอาไม่แตน
ตำถั่วนะคะ แล้วก็ส้มปลาน้อยนะคะเอาช่างดำมาใส่เลย
นี่ค่ะช่างดำ ช่างดำก็สุขภาพดีแล้วนะคะ ออกมาแล้วค่ะ
กองไว้ก่อนเนี่ยค่ะช่างดำก็กินข้าวด้วยกันนะคะ
จากโรงพยาบาล อันนี้เราก็
นี่นะคะปิ้งปลาดุกนะ
มาแม่
อะไร
คะ
กินเลยตอนนี้ เอามากิน
พักยั้งเอามาโลด
มันจะบูดมันจะบูด
อีหยังคือบ่ จืดถ้าเอา
จืด
นี่นะคะพ่อฟื้น
มันบ่เผ็ดบ่อีหยัง
ไม่ค่อยสั่งไม่มาสั่งนัว
มาแล้วนะคะรถกับข้าวก็นี่ใครอยากอะไรก็ ออกไปดูได้นะคะ แล้วก็สั่งกินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอาหาร
สั่งมาโท
แม่รางวัลที่หนึ่งนะ
กาแฟกาแฟก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ นู่น
ศูนย์หนึ่ง
สามใบแล้ว ดูหนุ่มคอยซื้อแล้วเมื่อ สองใบหกศูนย์ บอก
โอ้วันนี้มาดามก็สวยชิงเลยนะคะ
อีกใบหนึ่ง
เข้ากับชุดเลย เสื้อแล้วก็ ที่คาดผม <laughs>
นี่มากินข้าวไหม
ตำบักถั่ว
มาแม่ ข้าวเก่า
โอ้โห เสียงสาวๆจะแจ้วมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ
สมหน้า
อืม
เขา
มาแล้วช่างดำ
สาปานว่าไงนะ
มาเขาหนึ่งเลยครับ
มากับพี่แดงเหรอวะ
มาเลย
ก็สามสาวว่าอยู่ดิ
มามามา
แม่ออมนี่
เขาน้ำเย็นนี่
โอ้เอามากินกับยังว่ามาข้อนี่
มา
มาเด้อมาเด้อ
มามากินน้ำเขานี่
มามามา
ขอมา
แม่ออมเอาไว้นี่แหละเรา ข้าวแม่เอามากินอ่ะแม่ออฟ
มามาปาน
หืม
อิ่มแล้ว
มาแม่หนิง
ค่อยน่ะอิ่มแล้วค่อยกินไอโอปลามาละเดี๋ยวเอาไว้
เขาก็อิ่มแล้ว แวะกินข้างทาง
มาเห็น
กินแต่บะข้อเลยล่ะ
มามาหนึ่งหนึ่ง
กินเลยเอาไปกินนะมาข้อเราว่าบ่ฟังแบบ
อืม
บอกเลย
นี่นะคะแม่คำสายก็กินอย่างแซ่บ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  อืมจะไปเที่ยวอินโดจีนนะคะ
แม่ออฟแม่ออฟลุงมา
โอ้ลุงมาเหรอคะโอ้ยไม่ทันจ้อยค่ะ เอฟ ซี นู่นนู่นนู่นนะคะ ลุงมาแล้วนะคะไปแล้วค่ะเข้าไปข้างในนะคะสู้ๆนะคะลุงพลป้าแตน แบบจรวดเลยนะคะลุงแวบเข้าไปนะคะ อืมเข้าไปแล้วค่ะนะคะ
ผู้ใดจ้างกล้องไว้ถ่ายหรอบ่
ไม่ได้ตั้งแล้วนะคะเดี๋ยวจะขยายซูมนู่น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 นะคะรถคันขาวๆนู่นนะคะ
ข้างในเขาก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายเนาะ
เข้าไปด้านในแล้ว ก็ส่องไปนี่ละนี่นะรถคันขาวนะคะ
ผู้ใดอยากกินข้าวใหม่มาเด้อ
ใบบุญนะคะเข้าไปแล้วจ้านะคะ
มา
อืม มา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 ส่วนเราก็อยู่ด้านนอกนะคะ
หนังเลยหนังเลย
มามามา
มีหอมมีหอมยันหนิง
ข้าวไหมยายหนิงมากิน
แต่มันมัน มันแสน้ำพัฒนา มันมีมีหนาวนะแม่เนาะ
โอ้ยแซ่บแซ่บเลย
อันนี้เราที่เราไปตีน่ะ
มามา
ที่เราไปฟาดนะคะ
อ๋อ
จริง
มามานั่งกินนี่นะหนิง
ไม่เห็นย่าหนิงนางเลยค่ะ ค่ะ
เออ ไม่เห็นนานจริงๆนึกว่าไปบวชชีซะแล้ว
ใช่ใช่ โอ้ยยังไม่บวชยังไม่บวช
ว่าบาปเนาะ
ก็บาปปล่อย จับ
ไปบอไปบอ
ไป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 ใช่หรอ
อ่าป้าปานก็ไป
อ้าวไม่รู้ชวนไปไหนไปไปอย่างเดียวยาหนิงก็
เชิญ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 
เราขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อ่านพ่อฟื้นบอกว่าเชิญเชิญเชิญไปบวชก็เชิญเชิญเชิญนะคะทางนี้
สิได้คิด
อาอาจารย์พล
ว่ายังไงนะพ่อฟื้น
อ๋อพระสิได้สิก
บอก
เพิ่นก็อยากให้คนไปเปลี่ยนอยู่พระก็ได้
เอออยากให้คนไปเปลี่ยน
ค่ะ น่ารักทุกคนนะคะค่ะ
ของใครคะนี่
คะ
ของแม่คำใส
เจริญอาหารค่ะ
ลาล่ามา
ค่ะทุกคน
นี่นะคะ ก็อันนี้คือกับข้าวเช้านะคะรถอาหารก็เพิ่งมานะคะ
โทรเข้าใหม่เลย
ใสคนสวยด้วยแม่คำใส
สวัสดีค่ะ
ลอตเตอรี่ก็มาขายแล้วนะคะ เอฟ ซี นุนนะคะ ก็จะมีลอตเตอรี่ก็มาล่อนะคะ ตอนนี้นะคะก็
ไปหาอาจารย์พล
เอลคุณเอลซ่านะคะ
ทุกคนก็คึกคืนใหญ่เลยนะคะ วันนี้ เพราะว่าลุงก็เข้าไปด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ
เลยนะคะ
ส่วนเราก็รอนี่มาก็นั่งป๊อกเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่ามีเสือ
ใหม่กับตำถั่ว
โอ้โทรศัพท์มารับเลย
หัน อาหารมาดูสิว่าใคร
แป๊บหนึ่ง
เอาไปเลยแม่
เปาสาม
กินเลยกินเลย
มามาหนังพี่นะหนิง
กินเลยย่าหนิง
เขาแวะนี่
คุณได้ผู้จับให้ละพอ
ฮัลโหลค่ะ
หยิบกิน
จับกล้องค่ะได้ผู้จับกล้องให้คอยละ
มาหนิงขึ้นมาหนังพี่
มามาแม่พีมา
อ่ะอ่ะ
มาแม่พี่
กินแล้วค่ะ กินเลยจ้า
ข้าวใหม่แซ่บ
มามาไอ้บัสครับสวัสดีครับ มาหามา
อ้าวย่านิง ลงมาจากเขาไปกรีดยางแล้วบ่
มาแล้ว
มากินแล้วย่าย่าย่าชื่อว่าโอ้สงสัยย่านิงไม่ทันแล้วขึ้นภูยังไม่ลงมา
ไปบ้านนอกมาเด้
มากับข้าวนะคะมากินข้าว
อ <laughs> อิ่มแล้วค่ะ กินมาที่บ้านแล้ว
โทรไปบอกว่า
พุ่นอยู่รถสามล้อพุ่น
ไปไปไป
สงสัยอยากจะพาไปเที่ยวอินโดจีนแล้วแกบอกว่าจีนจีนจีนว่าสัน
เอามาโค้มาจะใส่ ตะปานซื้อน้ำทาง
ไม่รู้สาปานามาแต่ใส
มันหวานบ่
จ้าข่อยก็บ่ได้เบิ่งไปแต่บ่หวานดอก สมชมจนรับตาพุ่น
มา มากินข้าวครับสวัสดีครับ
เปรี้ยวบอ
กินฮอดเด็กก่อนเลย
ต้องหาแนวมาใส่เนาะเฮ้ยน้ำตาล ข้าวคั่ว
นี่
ปลาร้าโอ้ย
มากินข้าวกินข้าวใหม่
น้ำลายแตกเลยนะคะ
อืมมันเป็นอะไรนี่มันเป็นอะไร
อืม
มากินข้าว
แม่คำใสนะคะ
ใช่
มันดับเหรอคะรถนะ
ไล่สดอยู่ติ ไล่สดอยู่ประมาณห้าทุ่มหกทุ่ม
โอ้วันนี้นะคะเลาะแล้วสาวๆค่ะแม่ดาแม่ถินนะคะ ก็สายขาเลาะนะคะ สาวขาเลาะค่ะนะคะ นู่นนะคะ โอ้เดี๋ยวจะไปสั่งกิน สายๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปกินกาแฟก่อนเนาะ
เป็นหนัง
ปล่อยไปปีกอหย่างฮะ
เปิดฟังอ่ะ ส้มปลาน้อยบ่
นี่นะคะ พ่อฟื้นก็
ของไผ่
นู่นนี่เหรอ
โอ้ยนมก็มาขายค่ะพี่น้องผมมีแต่แนวมาขายค่ะคู่มือนี่
โอ้ย
อ้าวช่างพงแบกอะไรคะพี่น้องนู่นนะคะ ช่างพงละแบกยังมากค่ะนะ
ขายอันนี้นะอันนี้เอามากินนี่
สรุปแล้วแบกอะไรช่างพง เอาแล้วนะคะ ไม่รู้เขาแบกอะไรกันฝั่งนู้นนะคะ
ขอพักกันจองมั้ย
ก็รอดูค่ะ รอดู มันคืออะไรกันแน่
พายมาอ๋อ
น่าจะเป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรไม่รู้นะคะ
สามขั้นมาซ่านพอเป่าเลย
โอ้ มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยอะไรนี่
เนี่ย
กล้วยหอมส้มบ่ กล้วยไข่บ่
โอ้ยหาหมองนั่งมาได้สบายดีเด้อ
โอ้ เอฟซี กล้วยไข่
นั่งนั่งก็หึง ไม่พ่อเป่าว่านั้นรับปากให้
เออ รับปากให้ดูให้ก็มาเลย
พ่อเป่าบอกว่า
กินเลย เดี๋ยวให้แกอ่านให้
เนี่ย
อืม
พ่อเป่าจับให้แล้วนูนสบายเลย
โยจะไม่ลงทุนกินเถอะ
<laughs> นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
กินได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ